ดี
นี่ไงก็ขึ้นอันนี้แล้วไง
เออขึ้นแล้ว บุบรับที่ดี โทรศัพท์
เสื้อไผ่สิ
เซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
เปลี่ยนเครื่องใหม่ค่ะ
อุ๊ย มันยังใช้ 22 Ultra อยู่เลยนะ
โอ้กับมี10เครื่องพุลาเราต้องอัปเดตปะนั่น
เมียนอยู่ ใครจะเหมือนพี่เดียวล่ะ เซลฟี่จากซัมซุงอย่างเพิ่นบอกไป อิจฉาจังใช่ปะ
บอกฮอตแอปเด้
ซื้อโทรศัพท์แพ้กับซัมนันลาใส่แอปคือเก่า
เดี๋ยวผมแชร์รถละผู้ให้ไม่รู้ผมไม่รู้แชร์ลงเพจหรือยัง ไหน นักร้องวงหนึ่งคือเขาตะวันแดงได้จ้าท่านหอด20แมนบอบรูจ้า แต่ว่านักร้องวงใดก็สร้าง แต่ว่าวงข่อยว่าไปตำรวจจับ กฎหมายเขาก็บอกอยู่เด่นดี ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือจะเป็น เทิง ซี่แก้มกับว่าให้เขา คนเฮาหากินน้ำข้ามสื่อสัตว์เขาจะไปหาเรื่องแบบว่าได้ได้พี่น้องบ่บอกถึงว่าอื่นบอกถึงเจ้าของนี่แหละเป็นต้นไปขันเข้าไปนี่ก็จะมีคำบอกเข้ามาแต่ผู้ใดไปกับไปรวดเพราะว่าเราต้องนึกถึงเด็กศิลปินด้วยไม่ใช่ว่าจะเอาเด็กศิลปินไปหากินไปชีวิตเดียนตำบ้านลงไปพี่น้องตำรวจจับมาเขาบริจับอันนี้เขาหนึ่งเขาจับค่ายเขาจับต้นสังกัดเขาจับผู้ปกครอง ปล่อยให้ศิลปินที่อายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าผับเข้าบาร์ไม่ได้ กฎหมายเขาเขียนผนึกใส่กับเศษกระดาษอยู่ว่าเข้าไม่ได้ มาตราอย่างว่าไปเถอะพี่น้อง เอาทนายมันไป
เบิกตัวทนายบิ๊ก
เบิดตัวทนายบิ๊กมาตรานั้นมาตรานี้
ก็ดีดี
มากหลายน้ำหอมมาดามฟินมาสั่นอย่าหาทำเด้ออันเอาศิลปินน่ะ ขนาดน้ำตาลน่ะ
เออ
น้ำตาลยังขาดอีกแค่
2 ปี2 ปีบอก
ไม่กี่เดือนนี่นะ
อ๋อเหรอ
หลักเดือน
ยังอดสาเอา น้ำตาลอดสาเอาเลยนี่แบบว่า มันอยากมามันอยากมาแบบว่า พี่ให้หนูไปได้ไหมสองเพลงสามเพลงหนูก็ขึ้นหนูแบบว่าเสร็จเป็นเสร็จผู้ใหญ่เนาะแต่ว่า มันมาท่านเต็ม20จานนะแม่เขาก็มีจิตสำนึกอยู่มันมาอยากจะได้เงินแต่เงินเพื่อนเขาก็เบิงอยู่ <laughs> รับงานเขาก็ต้องเบิงได้แม่ว่าแต่พืชแต่พื้อตำรวจจับมันประคุ้มพี่น้อง
ได้
ตอนไปมันเขาไม่พูดหรอกแต่ว่าเขาจะมาย้อนหลังเราเด้ซี่เกียมันอยากมาเพราะตายซี่เกียมันนั่นอันเอียงอันลีโอมันนั่น
พี่โอ
คอปเตอร์มันนั่นคนใครเอาขึ้นเขาก็ว่าอย่างดอกได้เขาก็ว่าอย่างดอกแต่ว่าใครนึกถึงความถูกต้องพี่น้อง มีเหล้ามียาเนาะมีเหล้ายาปลาปิ้งนะครับเนาะ หาหลอกไปไหนเขา พี่บอกรถรับรออยู่ข้างหลังรถรับผู้รออยู่ข้างหลัง
รถรับผู้
กงสีดำ
ผู้ต้องหาเหรอ
กงสีดำ
ผู้ต้องหาเหรอ รถรับผู้ต้องหา
ก็เลยจัดเซต ศิลปินรุ่นใหญ่วันนี้มีน้องเจนี่มีน้องซีสแตม
สแตม
แล้วก็คุณก้องวายุคุณชินจัง
อ่า
อะไรอีก
คุณมหา
คุณมหาปอน
ใช่แล้วก็คุณ
โอ้พี่น้องเบื้องหลายตอนนี้
บอส
คุณบอส
คุณบอสค่ะ
มาโชว์ตัวนะวันนี้นะ เพราะว่าสี่งานแล้ววันนี้คอแห้งแล้ว
เอ๊ะคอแห้งเราต้อง
ต้องนอน
<laughs>
คอแห้งต้องนอน เราต้องมองถึงระยะไกลด้วยทุกคนเขาต้องมองถึงไกลๆว่า ภาพลักษณ์ของศิลปินเท่านี้ยิ่งศิลปินเรา มีเด็กเยาวชนเด็กๆที่แบบว่ากำลังเรียนรู้กำลังทำตามเหมือนพี่ๆศิลปินเวลาพี่ๆรุ่นพี่ประพฤติที่ไม่ดีเราก็จะบอกว่าประชุมล่าสุดเลยบอกว่า สูงใหญ่แล้วศิลปินเนี่ยสุภาพเด็กหน่อยอันเป็นยังไงเด็กเขาทำตามถ้าคุณประพฤติดีเด็กก็ทำตามเพราะฉะนั้นแล้ว ศิลปินรุ่นพี่ต้องทำเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆโตเกียวมิวสิก
เลย
อุ้ยเขาอยากให้เจ้าได้ฟังประชุมหน้ามันนั่นม่วนขึ้นอย่างนี้ ทางชุดรีดพี่น้องเพราะว่าเยาวชนมันเยอะแล้วเราก็ ฝึกสอนการแก้ไขตำหนิกัน แบบค่อนข้างรายละเอียดเยอะครับพี่น้อง ไล่ไปตลาดนี้พี่น้องอย่าลอยมากกันในวงในค่ายมากกันมาแล้ว ผิดกันกันยากกันพี่น้องซอยเบิ้งซอยไข่เด้อพี่น้องเม่นเลย อย่ามาชอบกันในค่ายอย่ามากกันในค่าย เพราะได้ผู้ใดก็สร้าง ขันมากกันแต่แต่งกันอยู่ข้างนอกโลดไปหาเงินน้ำกันอยู่ข้างนอกโลดเพราะว่าผิดกันมาแล้วพี่น้องมันขาดกันในห้องมันเพราะบ้านมันจะพัง อยู่ที่เดิมมันก็เคยเห็นไงว่า แบบประวัติแบบว่า คือเห็นมาเยอะเนาะเพิ่งเห็นมาหาเหนือกับมี่แบบว่า ศิลปินเก่าเนี่ยมากกันกับคนนั้นคนนี้ คือไม่อยากให้มากกันเลยพี่น้องเพราะมันมีผลแบบเยอะมากใครว่าสิว่าบอกได้ว่าใครก็บอกกันเคยเจอตัวใครจริงละ ห้ามอะไรดอกห้ามอะไรก็ต้องห้ามเพราะว่าเขาลงทุนหลาย ลงทุนลงแรงหลายกับศิลปิน อยู่ซื้อมีคนที่นี่เขามาบุคลากรคนนี้มักคนนี้เอา ซื้อเดียวกูลงทุนเป็น5-6 แสนบ่ได้หยังสู้มากกันละสู้กับฟังกันทั้งไปฟังกันอ่านแล้วบ่ฟังผู้บริหารบ่ฟังผู้จ่ายเงินอะไรแบบนี้พี่น้อง เขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับให้ FC จับตามองช่วยกัน อยากได้เสื้อโตเกียวมิวสิกไซส์เจ้าของร้านไปพี่เดี่ยวไปเรียกเจ้าของร้านให้หน่อยเร็ว
อยู่ไหนค
เจ้าของร้านอยู่ไหน
ร้านไม่ใหญ่หลายเป็นปัญหา
เอื่อยแล้วอยู่ใส่เอื่อยหรืออ่าแล้วสึกเขามาอยู่ใส่แล้วอยู่ใส่ บอกแล้วมาเนี่ยเร็ว ลูกค้าให้ได้เสือหลายอยู่นี่ เป็นมือเป็นแสงร่างรับชมอยู่
เสื้อนี้ใส่ทุกไลน์เลยเนี่ยไลน์กลุ่มปิด
ใส่ทุกลาย
มาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋ออ๋อ้
สวัสดีค่ะมาแล ว
เป็นยังไงเคลื่อนดูโตเกียวมิวสิกมื่นบอ มานั่งพี่ไอ้
โอ้ยน่ารักน่ารัก
น่ารักครับน่ารัก
มานั่งพี่ไอ้
น่ารักแบบว่าคืออ่านจับปูใส่กระด้งเนี่ยแหละค่ะ
จี้ น้องเบนขอไม้ตัวหนึ่งเบนไม้ตัวหนึ่งอยู่ไหน
น่ารักทุกคนเลยวันนี้
เบนเสียดิ
เนี่ยง่ายตัว
เบน
เบน
เสียอีกแล้ว
แม่ไม้อยู่นี่ไหม ขอไม้ตัวหนึ่ง พนักงานก็หายดี ดี
เบน เบนลูก
วันหนึ่งเรียกหาเป็นวัน10 รอบ
เบน
เป็นไงบ้าง
เบนลูกเบน
ดีครับตั้งแต่ เขามาดูแล
บริเวณน้ำเด้บริใส่เสื้อข่อยบริเวณน้ำเด้นี่บริใส่สีแดงบริเวณน้ำเด้นี่
โอ้ย
นี่นะเขาต้องเล่นกับคนนี้
ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนสิ
เขาต้องเล่นกับคนนี้
<laughs> บอกหยอกเลยเด้อ เป็นยังไงบ้างไปเลี้ยงข้าวเด็กๆโตเกียวมิวสิกขอไม้หน่อยเร็ว้
โอ ยพาเพิ่นไปกินอาหารเวียดนาม
อย่าดูเล่ดีร้าย
หูบออ่านน้องกองว่าจังได
ฟังอะไรมัน
หมู มันจะมีหมูผัดตะไคร้เนาะน้องกองว่า
ขออนุญาตเอ่ย
ได้ค่ะ อัน มันจะมีหมูผัดตะไคร้อาหารเวียดนามเนาะ
เบิดหลายอย่าบ่สั่งพากันสั่งจานละ300-400แพงๆอยู่บ่
ไม่ยินดีค่ะยินดีอยากให้น้องๆอิ่ม บอกต่อเรื่องหมูตะไคร้แซ่บเพิ่นว่าแซ่บหลายบาแลเพิ่นว่าอันผมขออันนั้นเนี่ยครับอหย่างน้อน้องกองผมขอลาบหมูนะครับ
ครับ
เวียดนามมีลาบ
มันเนี่ย
อาหาร
หมู
มันให้มันนอกมันนอกอีสานมันเฮาอยู่กองอันว่าอยู่นั่น
ลาบหมูแซ่บบักคักเพิ่นว่า อันคุณครูชินจางกลับมาเห็นอุ้ยแม่น้ำมูลหรือแม่น้ำหยังนี่ก็เลยว่าคุณครูชินจางอันนี้มุกดาหารเด้อจ้า
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงค่ะ
คือมาบีบข้าวลงในหันเนี่ยมันหัวจากแม่น้ำโขงกันนะ สู่ข้าวลงหันนะคู่จิ้นจางนะ
น้องๆก็ตื่นเต้นหลายสวยวิวสวยวิวดีมากพาไปเที่ยวริมโขงที่มุกดาหาร
เสื้อที่สั่งวันนั้นยังไม่ได้รับเลยค่ะ
โอ้ยกำลังทยอยส่งนะคะก็มีพี่ๆที่ได้รับแล้ว
มันกัดส่งจากบูดาหารผู้นอ
ก็ได้ไปแล้ว ใช่ก็ตามแบบว่าขนส่งเขากำลังกระจายสินค้ากันอยู่ตอนนี้เพราะว่าออเดอร์น่ะบ่อยากสิ
ครับ